สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Go นั่นเองโอเคเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาเล่น Pokemon Go กันว่าเฮ้ย Pokemon Go อ่ะมันจับโปเกมอนยังไงมันมีระบบอะไรน่าสนมั่งก็เริ่มแรกเลยการที่จะเล่นเกมนี้ได้อ่ะเราก็ต้องมี Google Account ก่อนใครยังไม่มีก็ไปสมัครกันด้วยล่ะ และสำหรับใครที่มี Google Account แล้วก็กดเข้าไปเลยโอเคและหน้านี้ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นั่นเองอ่ะแล้วมาถึงหน้านี้เพิ่มบัญชีข้อมูลของคุณก็จะเป็นอ่าอีเมลที่เราได้ผูกติดกับ Google ไว้นั่นเองก็พิมพ์อีเมลเราเข้าไปเลย และหลังจากที่เราล็อกอินผ่านอ่า Google Account แล้วมันก็จะโผล่ที่หน้าข้อตกลงของการใช้บริการของ Pokemon Go นั่นเอง ก็ให้เราทำการกด Accept ไปซะชับโอเค Hello I am Professor Willow นี่คือศาสตราจารย์ Willow นั่นเองคนเขาคนนี้ก็จะเป็นคนที่มาคอยบอกข้อมูลเบื้องต้นต่างๆทั้งการจับโปเกมอนการใช้ไอเทมหรือข้อมูลต่างๆที่ควรรู้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่โลกโปเกมอนโกนั่นเอง และหลังจากที่ศาสตราจารย์แกพามได้สักพักหนึ่งเขาก็จะให้เราเลือกอว่าเราจะเลือกเล่นผู้หญิงหรือผู้ชายสำหรับผมก็เลือกเป็นผู้ชายแน่นอนผมก็สามารถเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหมวกที่ใส่เปลี่ยนสีตาเปลี่ยนกางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋าหรืออื่นๆที่คุณอยากเปลี่ยนได้ ซึ่ง option พวกนี้คุณสามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้หลังจากที่คุณเล่นไปแล้ว และหลังจากเราแต่งตัวเสร็จแล้วเว้ยเราก็จะมาโผล่ที่หน้าจับโปเกมอนสามตัวจะมีโปเกมอนสามตัวให้เลือกก็จะมีธาตุไฟธาตุน้ำกับธาตุพืชนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณไม่ชอบสามตัวนี้เว้ยมันก็จะมี trick อีก trick หนึ่ง trick จับปิกาจูวิธีการจับปิกาจูก็คือให้คุณเดินหนีสามตัวนี้ออกจาก area สี่ครั้ง และปิกาจูก็จะโผล่ครั้งที่ห้านั่นเอง แต่สำหรับผมผมก็นี่ผมชอบอ่าชื่ออะไรนะฮิโตคังเงะใช่ไหมผมก็จะจับฮิโตคังเงะเข้าไปเลย และในการจับโปเกมอนครั้งแรกนั้นตัวเกมมันก็จะถามก่อนเว้ยว่าคุณน่ะต้องการเปิดกล้องหรือเปล่าถ้าคุณไม่เปิดกล้องมันก็จะเป็นหน้าของอาป่าในเกมแต่ถ้าคุณเปิดกล้องมันก็เป็นฉากหลังของกล้องที่คุณถ่ายนั่นเองซึ่งผมก็ไม่ได้เปิดกล้องเนาะผมก็ประหยัดแบตไว้นิดนึง ส่วนเรื่องการจับโปเกมอนก็ให้คุณจิ้มที่ pokeball เว้ยเสร็จแล้วคุณก็เหวี่ยงหาโปเกมอนให้ pokeball น่ะมันตกใส่หัวโปเกมอนเสร็จแล้วโปเกมอนตัวนั้นๆก็จะถูกดูดเข้าไปใน pokeball เสร็จแล้วคุณก็มาลุ้นกันว่าเฮ้ยโปเกมอนเนี่ยมันจะดิ้นหลุดจาก pokeball ที่เราเหวี่ยงไปหรือเปล่าถ้ามันดิ้นไม่หลุดครบสามครั้งเราก็จะได้โปเกมอนตัวนั้นมาครอบครองนั่นเอง และหลังจากที่เราได้โปเกมอนแล้วโปเกมอนตัวนั้นก็จะถูกบันทึกลงโปเกเด็กของเรา ซึ่งโปเกเด็กอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับสมุดที่จะคอยบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะจับโปเกมอนตัวไหนไว้แล้วมั่งและโปเกมอนตัวไหนที่เรายังไม่จับมั่ง พอสิ้นสุดการจับโปเกมอน ศาสตราจารย์ก็จะโผล่มาบอกว่า เฮ้ย นาย นายอยากให้เราเรียกชื่อนายว่าอะไรเหรอ เราก็พิมพ์ชื่อตัวละครที่เราต้องการจะตั้งเข้าไปเลย ผมก็พิมพ์เข้าไปเนาะ mgbig Go โอเค กดตกลงเลย และหลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จเว้ย เราก็ออกไปจับโปเกมอนกันเลย ตอนนี้ก็สามทุ่มเนาะ โอ้โห สามทุ่มครึ่งเดินเข้าเดินออกหมู่บ้านเป็นว่าเล่น ยาหมู่บ้านสงสัยแล้วไอ้บ้านี่มันมาจะมาขโมยของหรือเปล่า อ่ะ มาเจอโปเกมอนอีกสองตัว ตอนนี้ก็เลเวลห้าแล้วเนาะ อืมหืม หลังจากที่เมื่อวานเราก็ ทำคลิปอธิบายกันไป วันนี้ก็เลเวลห้า เลเวลห้า ตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมเลย ยังไม่รู้จะเลือกทีมอะไรดี เหรียญเหลือนก็ได้แค่นี้แหละ เอาจับจับใครดีจับ อ่า มีนกกับ อะไรเนี่ย ดอกไม้เหรอ จับดอกไม้แล้วกัน อ่ะ กดเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ป อืม น้ำลายยืดเชียว โอ้ หลับตาด้วย หลับตางี้หนีเราไม่พ้นแน่ๆ เฮ้ย โยนเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง เล็ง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  แล้วก็ เฮ้ย อย่าโดด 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 เล็งยาก อืม ฮึบ ฮึบ จังหวะนี้ จุ๊บ อืมหืม โดนแล้วนั่นไง เข้าไป ดิ้นครั้งแรก ดิ้นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ได้แล้วตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ช่า โอเค เป็นตัวใหม่แล้วได้หกร้อย อี เอ็กซ์ พี เลย กดโอเค โอเค โอเค อ่ะ บันทึกโปเกเด็กตัวใหม่เว้ย ชื่อ ชื่อไอตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อภาษาญี่ปุ่นมันฟุตไซฮานะใช่ไหม ฟุตไซฮานะถ้าจำไม่ผิด ชื่อภาษาอังกฤษกรุ๊ปว่างั้น โอเค โปเกมอนธาตุกราส อ่า พืชแล้วก็พิษ โอเค เหลือใคร เหลือพีเจียน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ของก่อน ตอนนี้โปเกมอน หลังจากผ่านมาหนึ่งวัน นี่คือโปเกมอนทั้งหมดที่จับได้ ก็จะมี สามสิบสี่ ตัวนั่นเอง โปเกมอนตอนนี้ก็จะเต็มที่ สองร้อยห้าสิบ ตัว อ่ะ เราได้ไข่มาเจ็ดฟองใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูไข่กัน ไข่ตอนนี้ก็ อ่า เตรียมฟักไว้หนึ่งฟอง ฟองที่เหลือก็ยังฟักไม่ได้ เพราะผมมีที่ฟักไข่แค่อันเดียว เดิน ห้ากิโลอ่ะ ห้ากิโลจะเดินยังไงอ่ะ ขี่มอไซค์ก็ต้องขี่เบาๆ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ขออธิบายวันนี้จะไปอธิบายอะไรดี อธิบายโปเกเด็กก่อนละกัน นี่ก็คือโปเกเด็กที่ผมได้พูดไปเมื่อวานแล้ว โปเกเด็กตัวนี้ก็จะเป็น อ่ ศูนย์รวมคล้ายๆกับคอลเลกชันของเราโปเกมอนที่เราจับได้ และที่ช่องว่างๆอยู่เป็นเลขๆอยู่ก็ยังเป็นโปเกมอนที่เรายังจับไม่ได้นั่นเอง ตอนนี้ก็สูงสุดแค่อีบุยที่ผมจับได้ ต่อไปจะเป็นไอเทม แต่นี่ก็จะเป็นไอเทม ไอเทมก็จะมีพวกอ่า potion มี revive มี incense อ่ามี pokeball มี camera มี egg ซึ่งไอพวกนี้เราก็สามารถหาได้ตามร้านค้าเลย ร้านค้าเหรอ อ่ะเดี๋ยวเปิดร้านค้าให้ดู ร้านค้า shop shop นี่ไง shop ร้านค้า อ่า ซึ่งร้านค้าพวกนี้ก็จะขายพวก pokeball อ่า incense อ่า lucky egg หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ช่วยให้คุณเล่นโปเกมอนง่ายขึ้น อ่า ซึ่งต้องใช้เหรียญปิกาจูในการซื้อ ซึ่งเหรียญปิกาจูนี้ก็หาได้ตามยิมต่างๆ ถ้าคุณไปครอบครองยิมแล้วครอบครองยิมได้ตามระยะเวลาที่กำหนด คุณก็จะได้เหรียญปิกาจูมา โอเคเนาะ ซึ่งการป้องกันยิมมันก็จะอยู่ด้านขวาบนเป็นรูปโล่นี่ไง กดเข้าไปมันก็จะบอกว่าเอ้ย คุณต้อง คุณต้องไปช่วยป้องกันยิมนะ คุณถึงจะได้ point นี้ออกมา คุณถึงจะได้ Defender Bonus โอเค แต่ถึงคุณไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเว้ย คุณไม่มียิมไปสิงคุณก็ไม่เป็นไร มันจะมีอีกที่หนึ่งให้อยู่ ที่ที่เรียกว่าอ่า pokestop จะเป็นเนี่ยลูกเต๋าเหลี่ยมๆเนี่ย คลิกเข้าไปเลย ของผมจะเป็นตลาดน้ำวัดตลิ่งชันเหรอ แต่มันอยู่ไกลไปหน่อย คุณก็แค่เดินเข้าไปใกล้ๆมัน พอคุณเดินไปเข้าไปใกล้ๆมันเว้ย คุณก็หมุนมัน เสร็จแล้วมันก็จะสุ่มออกมาว่า เฮ้ย ได้อะไรมั่ง ได้พวกอา pokeball ได้ไข่เว้ย ได้อุปกรณ์ต่างๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์เติมเลย ตลาดนัดวัดตลิ่งชัน โอ้โห มีสามอันเลยเหรอ มีประตูวัดด้วย โอ้โห ประตูวัดมึงยังทำเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลเวลห้าแล้วไปดูยิมกัน ตอนที่คุณเลเวลห้าเว้ย คุณก็จะสามารถเลือกทีมได้ ซึ่งทีมก็จะมีสามสีเนาะ จะมีสีเหลือง สีแดงกับสีน้ำเงิน อ่ะ หลังจากที่ฟัง professor บนเสร็จเราก็จะมาดูกัน แล้วมาถึงตรงนี้หัวหน้าของแต่ละสีเขาก็จะออกมาแนะนำตัวเองว่าแต่ละสีแต่ละเผ่าของเขาอะมันมีดีอะไร โอเค แต่นั้นมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ ประเด็นที่แท้จริงก็คือ ถ้าคุณเลือกสีไหนแล้วเว้ย ถ้าคุณเลือกสีไหนคุณก็ต้องไปช่วยสีนั้นๆปกป้องยิม ถ้าเจอสีแตกที่แตกต่างอะ ปกครองยิมอยู่ คุณก็สามารถตียิมได้ งงไหม กูพูดเอง กูเริ่มงงเองแล้วอ่าพูดพูดอย่างนี้แล้วกัน พูดง่ายคือถ้าคุณเลือกสีน้ำเงิน แล้วคุณเป็นเจอยิมสีน้ำเงิน คุณก็ไปร่วมขอเขาปกป้องได้ อ่า ปกป้องยิมนี้นะ สีแดงก็จะมาตีคุณ สีเหลืองก็จะมาตีคุณ แต่สีน้ำเงินก็จะมาช่วยคุณปกป้องยิมนั่นเอง ไม่งงเนาะ ตรงนี้เริ่ม get แล้วเนาะ และตรงนี้ผมก็จะเลือกทีมสีฟ้าไปนั่นเอง เพราะผมชอบสีสีฟ้าเป็นพิเศษ อันนี้ อันนี้ยิมอะไรเนี่ย พระภูมิสีแดงที่อู่ซ่อมรถ เออ คือ เอา เอา เอาอู่ซ่อมรถเป็นยิมแล้วเหรอ โอ้โอเค โอเค โอเค ในยิม ในยิม ยิมของอู่ซ่อมรถ อ่ะมีพีเจียนอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวจับพีเจียนไปเลยดีกว่า นายพีเจียน ฉันเลือกนายแล้วนะ จับแม่ง โอเค เล็ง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 โยนไหมปุ๊บโปก เอ้าเลยเหรอเลยได้ไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ งั้นโดนจิกก่อนอ่ะ โยนอีกเอ้ยโดนจิกก่อน เอาใหม่ปั๊บโยน โอเคโยนไหนด้วย สั่นครั้งที่หนึ่งปั๊บครั้งที่สองปุ๊บครั้งที่สามได้แล้วเรียบร้อยพีเจียนก็เคยจับแล้วเนาะถ้าจับแล้วก็จะเราก็จะได้เท่าไหร่ละร้อย อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมใช่แล้วเราได้หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วเราก็ได้อ่า Pigeon Candy มาอีกซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมก็มาอธิบายวันหลังแล้วกันเนาะ ข้อมูลอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในตอนต่อไปในคลิปต่อๆไป Normal Flying น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโล จะมี Power Up กับอ่า Evo ก็ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า และสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe เว้ยก็อย่าลืมไปกดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบาย